บรรยากาศยามเช้าอยู่ที่เมืองสบเบาแขวงหัวพัน เลียบตามสายแคมสายน้ำมาเนาะนี่ สายน้ำมาอยู่ทางลุ่มนี่ ป้าหมอกยังหน้าอยู่เลยเนาะ มื้อนี้บ่าวเสียงก็จะพาทุกคนเนาะเลาะเที่ยวชมเบิ่ง ตลาดเนาะไปตะเลาะตลาดเบิ่งมา เราก็ออกจากเฮือนพักนี้แหละ ย่างไปเนาะย่างไป บ่าวเสียงจะพาทุกคนไป ชมเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่ตลาดสดเนาะของ เมืองสบเบ้านี่เนาะไปไปนำกันเลยทุกคนเนาะนี่ เกี่ยมจะฮอดเราก็ย่างไปนี่แหละ ตอนนี้เราก็ย่างขึ้นมาเกี่ยมจะฮอด ตลาดอะไรเนาะทุกคนนี่ก็กลาง ตัวเมืองเลยเนาะนี่ก็กลางตัวเมืองหรือว่าอยู่ในตัวเมืองเมืองสบเบ้า แขวงหัวพันเมืองสบเบ้านี่ก็จะเป็นบ้านอีกบ้านหนึ่งที่มีด่าน ชายแดนติดกับเวียดนามเนาะนั่นก็คือด่านป่าหางจากน้อยบ่าวเสียงก็จะ เดินทางไปเนาะไปเที่ยวชมเบิ่งบรรยากาศโอ้เฮามาทางนี้ก็เห็นจะเห็นเฮือน เฮือนแบบทรงทรงลาวได้ทุกคน เฮือนวัฒนธรรม เนาะนี่เฮือนวัฒนธรรม บ้านสบเบ้าเนาะโอ้งามเนาะงามงาม ทุกคนเขาเจ้าจะมีเหือได้เนาะโอ้มีวิวงามอีกเนาะ นี่ เฮือนวัฒนธรรมบ้านสบเบ้าเนาะ เนาะไปบ่าวเสียงก็จะมาพาทุกคนมาชมเบิ่งบรรยากาศทางทางล่างเฮือนนั้น วัฒนธรรมของบ้านสบเบ้านี่ โอ้มีเหือเลยเนาะเขาจะ มีการคือจิแม่น มีบุญสวงเหือจะสวงเหืออยู่นี่แหละแต่เหือนี่มันเพแล้วยามนี้ <laughs> โอ้ สายน้ำม้าทางนี้วิวงามสุดเลยเนาะนี่ สายทางทางฟากน้ำไปทางเนินจะขึ้นเมื่อสู่ชายแดนป่าหางออกสู่ประเทศเวียดนามเนาะออกไปสู่เซินลาเนาะจากน้อยบ่าวเสียงก็จะขึ้นเมื่อทางนี้แหละไปชมวิวอยู่ทางชายแดนป่าหางเนาะนี่ เมืองสบเบ้านี่ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่เป็นเมือง เศรษฐกิจก็บ่ได้เนาะทุกคนคือในการปลูกพืชบ่เนาะปลูกข้าวนาแซงนาปีแล้วก็มี สินค้าก็คือหมากไม้บ่นะส่งออกประเทศเวียดนามนี่โอ้หลายสมควรเนาะ แล้วก็มีการพัฒนาหลายเลย เขตนี้ก็เจริญเนาะเขตนี้ก็ ความพัฒนาก็โอ้สมควรเนาะ ความ มีบ่อนท่องเที่ยวก็หลายแห่งอีกทุกคน บ้าน บ้านสบเบา บรรยากาศยามเช้านี่ก็เย็นๆอยู่เด้บ่เสียงก็ได้นุ่งเสื้อเสื้อเยอะๆหน่อยนึง <laughs> เสื้อเยอะหน่อยนึงเนาะทุกคน อากาศยามเช้านี่มันจะเย็นเนาะมีหมอกปกคลุมตาม จอมฟูน้ำหมอกปกคลุมเมิดในน้ำหมอกนะ ตอนนี้ก็ หกโมงหกโมงครึ่งเนี่ยเนาะหกโมงครึ่งยามเช้าของวันที่สองวันที่สองของเดือนสิบแล้วเนาะทุกคนก็จะเป็นเดือนที่เริ่มต้นใหม่แล้วแหละเนาะของวันที่สองของเดือนสิบแล้วเนาะเขตนี้ก็มีการพัฒนาหลายเนาะเขตนี้แล้วว่าเสียงก็จะย่างไปนี้แหละจะเลาะไปเบิ่งอันทางตลาดเนาะโอ้ยมีผู้สาวงามได้ทางหน้าเขา <laughs> สาวงามโอ้เก็บจะฮอตได้บ่าวเสียงก็นานได้มาเลยเนาะช่วงในยะปีสองพันสิบสี่สิบห้าบ่าวเสียงก็มามาขายเครื่องมาเลาะแถวนี้แต่ยามนี้บ่ได้มานานได้มาแล้วเป็นเดือนก็เลาะไปเบิ่งเนาะโอ้มีผู้สาวงามด้วยอืมฮอดแล้วเนาะจุดนี้เป็นจุดตลาดของเมืองสบเบาหรือว่าบ้านสบเบานี่เองเนาะโอ้สุดยอดเลยทุกคนจะมีซ่องตึกเนาะเนาะตลาดเขาเจ้าตึกทางในจะเป็นขายเสื้อผ้าทางหน้านี่ก็จะเป็นตลาดสดของกินสดเลยเนาะไปทุกคนก็จะเลาะทางตลาดสดนี้ก่อนเนาะอืมผู้สาวน้อยไปซื้ออากินอันกินมาแล้วโอ้อาหารการกินเนาะเข้ามาครับโอ้ของกินบ้านๆมีหลายแนวเนาะหลายอย่างฮันดีเด้อ
สบายดี
<laughs> เนาะอาหารการกินบ้านๆเนาะ
เออ แต่ลงเพจเนาะไปเห็นคนจริงๆบัดนี้
โอ้ เอฟซี บ่าวเสียงเลยนี่
เห็นแต่ลงเพจ
มี เอฟ ซี บ่าวเสียงเลยเนาะ ห่อหมอกอันเลยนี่ห่อหมอกอันเลย
หางควาย
ห้างควายเออ
เจ้าหางบอกหมู
จังน้อยจึงมาซื้อนำเด้อเนาะเป็นอาหารกัน
ซุปมะเขือ
จุบมะเขือเนาะจุบผักเนาะอาหารการกินแบบบ้านๆนี่แหละเนาะโอ้แซ่บหลายไข่ปิ้งเนาะนี่มีหลากหลายเมนูเนาะเอาไปเลาะกันเด้อได้จึงมาแวะซื้อนำอืมแถวนี้ก็มีการอาหารการกินโอ้ทางขวามือเป็นนั่นผักสดเนาะผักสดจังน้อยได้จะไปเลาะเบิ่งเนาะทางนี้ก็จะเป็นสิ้นหมูสิ้นหมูเนาะสิ้นหมูเนาะโอ้ โอ้เขตนี้ก็เป็นเขตที่เขาเจ้าค้าขายหลายเนาะแต่ตอนนี้ค่อนข้างสวยหน่อยนึงนะบ่าวเสียงก็มาสวยเนาะอืมขายโอ้มีหน่อไม้อีกเนาะ
หน่อไม้ก็มีข้าวต้ม
ข้าวต้มก็มีเนาะโอ้
ข้าวคั่วมีข้าวผัด
อืมหลายอย่างเนาะอันนี้
หลาย
ทางนี้ก็จะเป็นผักสดนะเนาะสดผักส้มมะกล้วยเนาะโอ้มีมะขาวแดงมะข้าวมะข้าวมะข้าวมะเขือผักกาดเนาะ <laughs> บวบโอ้หลายอย่างโอ้มากมากอะไรอันนี้แม่มะก้อเนาะโอ้เลยกินนี่ก่อนจะเลยกินนี่ก็ต้องตับก่อนบ่ <laughs> ตับมะก้อหน่วยเยอะเนาะอันนี้หน่วยเยอะๆนี่ท่องนึงจักผ่านซ้ำนี่
ห้าพัน
โอ้เนาะห้าพันกีบเนาะหน่วยเยอะเยอะเนาะแกนมันหน้าหน้าทุกคน
นั่งมันนะนะแกนน้อย
โอ้ยแม่นออกเบาพิษ <laughs> นั่งมันหน้าหน้าแม่นแท้เนาะ
บ่าวเซียงบ่าวเซียงซำใต้นี่เนาะ
นี่ เอฟ ซี บ่าวเสียงเนี่ยนี่ค่ายผักสมเนาะ
ขายผักส้ม
มาอุดหนุนเราได้เด้อ บ่แม่นแต่ผักสมเนาะอันนี้ก็แม่นว่ะ
แม่นเบิด
เอ้ามีมะแค้นด้วยนี่
เออ
โอ้มะแค้นมะแค้นอ่อนเหรอเนาะนี่
แน่นอน
มะแค้นอ่อนมะแค้นอ่อน
อาชีพยังไงเอาพระเอก
อันนี้ก็มะก้อว่ะอันก่อนจะได้กินจะเฮ็ดได้เลยน้อง
ทับก่อน
ทับนั่นเลยทับเฮอกินเราเบิ่งดูเฮอซีมได้บ่อาจสิซื้อทงนึง
บ่มีอันทับ
เออนี่เลยกินกันซั่นหน่วยแข้งบัดนี้เนาะนี่แล้วเอาหินมาตับอ่ะ
เอาคนตีกะไร
เอาเอาเอาลองเบิ่งลองเบิ่งอาจจะซื้อทงนึง <laughs> เอ็นเลยได้ซีมเนาะก่อนจะซื้อก็ต้องได้ซีมก่อนเฮอผู้สาวเฮอผู้สาวอันจานตับมะก้อนี่เนาะเปลือกมันจะหน้าแท้หน้าบาได้ในทุกคน
บอกมาแอร์ต่
ลองเบิ่งว่าจะซีมเป็นนั่นก็ยังบ่ได้ซีมจักอ้าวเลยหินตับนั่นนี่วะ
นี่ เออ
เออเบิ่ง เออระวังทึกมือได้โอ้ยบ่เป็นบ่เป็นเรานะเด้อเนาะ
เออ
ำมันเต้นั่น
เบื่อมันแตกแหงว่ะเออซ้ำนี้ได้เด้อบ่
เออ
แกะมาเบิ่ง เธอเกะอันนี้มามามาซิมเบิ่งซิมกันเด้อเสียบ่เนาะ
มันดี
ทุกคนจะซิมมาก้อนำผู้สาวเนาะอืมมันมีรสมันๆอยู่เนาะแซ่บเนาะโง่แซ่บแท้
ภาพเราต้องชื่อสวยได้ไหม
อืมต้องซื้อเนาะน้องซื้อน่ะเด้อซื้อเนอะ
เอื้อง
ฮะ
เอื้อง
เอื้องเขาเฮียนห้องเด้อ
บอบอบ่ได้เฮียนแล้วเอาผัวแล้ว
เอาพวกแล้วโอ้คือแบบผู้สาวน้อยสันดอก
ปริญญาผัวแล้ว
โอ้น้องยังโสดยังโสดเนาะท่องหนึ่งเท่าเลย
ห้าพัน
ห้าพันโอ้นะจะซื้อนำเนาะ
เอาสองถุง แต่ว่าเนี่ยป้ามีมีผัว
สองทงนี่ไปทุกคนบอกว่าเอาสองทงแต่ตับบ่รอดเลยเนาะ
ผัวผัวอยู่หื่น
สองเงินก่อนเนาะอ้าวกระเป๋าเงินว่าเสียงเออทางนี้ทางนี้เอาจะซื้อมาก็ไปซิมเนาะก่อนจะได้กินเราต้องซื้อก้อนนี้ก้อนหินทับเนาะเอาเออ ถ้าบอกเอาใบรุ่นได้บ่เอาใบ
ไว้ล้นเป็นหยัง
เดือนหนึ่งก็ได้ป่ะโอ้จะ
เดือนนึงก็ได้
จะไปเฮือนเนาะ
ตู้เย็นไว้ดิ
จะไปบ้านเลยนี่
ป่านี่เนาะค่ะสองรอบกัน
บ้านอยู่
เอาบ้านอยู่ซัมเตอร์
ไม่ลูกก็ทอกไว้
ทอกไว้ป่ะเออตัก
เออเนี่ยเตอร์ต้องเสร็จนั่นนี่
ตักเลียดไปเนาะ
เออไอ้เราตั้งระยะไป
เพราะว่ามีเวลาว่ามีเวลาว่างยังไว้จังกินได้ได้นี่เนาะ
เออ
เอาเอาขอบ
กันบ้าน
เนาะเอาขอบใจขอบใจ ทุกคนแม่ค้าอยู่แถวนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสดีเลยเนาะอารมณ์ดีมันนี่เลย
รักบ้านได้ซอยแม่ได้
นี่โอ้มีป้าเด้ปลาลาดปลาลาดใช่แนวเลยนี่
ขีหนึ่งสิบ
ขีดหนึ่งสิบพันถ้าเอาบ่ฮอดขีดเด้ <laughs> หาพันว่ะ <laughs> หาพันเนาะ
บ่มีบ่มี
บ่มีเออบ่ยอกบ่ยอก ทุกคนเนาะตอนนี้ว่าเสียงการเลาะอยู่ที่ตลาดสดของเมืองสบเบาบรรยากาศตอนเช้าเนาะคือวันที่สองเนาะอยู่ที่นี้แหละกะบุไรในเลยเนาะกะไรแต่มาก้อนี่แหละเป็นเป็นหมากไม้ที่แปลกที่สุดเนาะก่อนจะได้กินนั่นก็ต้องซื้อแห้งก่อนได้ทับไทยบุรีเนี่ยโอ้จะถือว่าในแบมือ ทางนี้ก็โซนนี้ก็เป็นโซนค่ายเครื่องเนาะนี่บรรยากาศก็งามโอ้ทุกคนมีติ๊บเขาเลยเนาะบางเสียงก็จะมาสมเบิงติ๊บเข้าติ๊บเข้าติ๊บเข้าป้าเมคาค่ายติ๊บเขาเอได้ว่ะโอ้หันดี โอ้หึงเห็นเนาะนานเห็นแท้โอ้ติ๊บเขานี่ บ่มาอินดอกโอ้บีเขาเขาไก่น้อยหอมหอมเนาะ <laughs> ไปเลาะเบิ่งติบเขาก่อนบรรยากาศอยู่ที่เมืองสบเบาแขวงหัวพันทุกคนอาหารการกินเครื่องค้าเครื่องค่ายการไล่พอสมควรเนาะเขตนี้เนี่ยโอ้เขตนี้ยังมีมีกุ้งรุ่นเก่าเลยนี่ <laughs> เนาะนี่นำเอามาแต่ทางเวียดนามเลยเนาะมีกุ้งรุ่นเก่ารุ่นมันยามที่เคยเคยกินมาซั่นๆเออค่ายน่ะเลยในนี้ไอ
ห่อหนึ่งสามพัน
ห่อหนึ่งสามพันเนาะโอ้ยอืมอืมเป็นมีรุ่นเก้าห้ากมาเห็นเดินทางนี้เลยเนาะ <laughs> ที่นำเขาจากประเทศเวียดนามเนาะบรรยากาศสดเลยเนาะโอ้มีไข่เขาได้ทุกคนเนาะข้าวสารข้าวไก่น้อยเขตนี้ก็อืมเจริญเนาะเรื่องการค้าขายข้าวเจ้าอะเนาะวิวก็งามเนาะทุกคนทางล่างทางล่างบ้านเขาเจ้าเนาะนี่ทางภูเข้าเนี่ยน้ำหมอกยังปกคลุมอยู่เลยเลยน้ำหมอกยังหน้าหน้าเนาะนี่น้ำหมอกหน้าเทนาวาทางนั้นงามเนาะเพราะว่าเป็นบรรยากาศตอนเช้าเนาะตอนเช้าๆนี่แหละนี่ว่าเสียงจะเลาะมาทางนี้ลองเบิ่งเนาะอืมมื้อนี้นี่ย้านแต่ฝนตกเลยมื้อนี้ทุกคนเพราะว่าคือว่ามีมีมีหมอกฝอยๆๆลงมาครับโอ้มีแคนเนี่ยเอาไปค่ายบ่แม่หันดี <laughs> เออ
ไปเป้าแหละไปเป้าแค่มามา
โอ้ไปเป่าแคนมาว่ะ
เป้าแค่มา
โอ้เนาะแคนมงนี่เนาะ
มง
อยู่กันเลยบ้านน่ะ
เออบานเนื้อบางเบียหัง
บ้านเวียงห่างโอ้เนาะแคนมง <laughs> งามเนาะ <laughs> งามหลาย。